ฮัลโหลทุกท่านนะผมผมเป็นเข้าไลน์นะผมวันนี้นะผมจะมา unbox แล้วก็รีวิวให้ผมเจ้าตัวเมาส์ FANTECH นะผม เอ็ม ดี อะไรวะ มันชื่อชื่อชื่ออะไรวะ เดี๋ยวผมเปิดสคริปต์แป๊บนึงนะผม XD สาม นะผมเออ FANTECH XD สาม อาร์ จี บี Wireless Gaming นะเออ นี่ต้องอ่านสคริปต์แบบหยิบสคริปต์ขึ้นมาอ่านเลยเพราะว่าไม่รู้ข้อมูลของ FANTECH สักเท่าไหร่นะครับ เออมาเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะ อันนี้คือผมสั่งเป็นของมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทางร้าน Shopee ผมไปคุยกับทางในกลุ่มนะกลุ่ม Gaming Gear นะเขาก็ได้มาจากกิจกรรมนะครับ ตัวนี้เขาได้มาจากกิจกรรมแล้วเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นสีดำจริงๆผมอยากได้สีขาวนะครับแต่ว่าอันนี้สีดำแต่ว่าแล้วก็ประกันประกันหมดนะครับเอ้ยไม่ต้องแปลกใจไหมผมใช้ปากกานะครับคัตเตอร์ผมหายครับคลิปที่แล้วเราใช้คัตเตอร์อยู่เลยคลิปนี้ใช้ปากกาซะแล้วเขาห่อให้ผมวันนี้เลยนะเอ้ยนี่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 พี่เขาแถมทิชชู่ให้นะครับผมตอนเป็นน้ำมูกหรือว่าเป็นหวัดไม่ใช่นะอะไรวะเนี่ยพี่เขาอะไรให้กูเนี่ยอะไรเนี่ยฮะคืออะไรอะไรไม่รู้เหมือนกันนะโอเคอันนี้พี่เขาแถมให้นะผมเป็นซิลิโคนนะเป็นซิลิโคนคอมพิวเตอร์นะครับบอกว่าเขาเก็บไว้หลายปีนะก็เลยเออเอามาให้ผมประมาณนั้นมาดูที่เมาส์กันนะโอ้โหห่อเป็นยาบ้าเลยฮัลโหลเดี๋ยวผมขอเวลาไปแกะแป๊บนึงอื้อหือกล่องหรูมากดูดิดูกล่องกล่องคือหรูมากหรูมากๆเลยมีซีลติดโอ้โหสุดยอดยกขึ้นไม่ได้ไม่ไฟสะท้อนอีกนะต้องบอกก่อนนะผมพี่ที่ผมซื้อเนี่ยเขาไปได้มาจากกิจกรรมเนาะแล้วก็เมาส์ตัวนี้ก็เลยไม่มีประกันเขาก็ไม่มีประกันให้นะครับ หนึ่งพัน ผมได้มามาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับถือว่าถูกนะในเว็บขายประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย เลยอะแล้วผมลดได้ตั้งห้าร้อยแล้วก็ถึงจะไม่มีประกันก็ไม่เป็นไรเพราะผมส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้ประกันไม่ค่อยได้เคลมเคลมของที่ผมไม่เคยใช้ประกันสักอย่างนะครับจริงๆถึงจะพังก็ซ่อมไม่ส่งซ่อมก็ซื้อใหม่แค่นั้นเองไม่เคยส่งไม่เคยส่งเพราะเคลมมันมันนานมากแต่จริงของ FANTECH เนี่ยเขาการันตีว่าเดี๋ยวเขาส่งของใหม่มาให้เลยนะเออแต่ว่าต้องพังตามเงื่อนไขเขาที่เขาบอกนะเฮ้ยเฮียมีอันนี้ให้ด้วยอ่ะเอออันนี้ก็เป็นตัวเมาส์นะผมไม่ใช่เฮ้ยทำไมมันห่อมาดีจังเลยนิ่มเฮ้ยโอ้โหทรงเหมือนกับแบรนด์ฟ้าฟ้าอ่ามี feed เมาส์ที่สองจุดนะครับตัวนี้แล้วก็มี receiver แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะนี่ให้ดูชัดเลยนะครับดูตัวเมาส์ชัดเลยเป็นเหมือนกับทรงมือขวาเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยทำไมผมจับแล้วมันรู้สึกเล็กเล็กนะเนี่ยมือผมใหญ่นะครับดูมือผมดิคือมือผมใหญ่นะเอาไว้ก่อนมือผมใหญ่ผมก็เคยใช้เมาส์ balance มาก่อนนะอันนี้เป็นเมาส์ balance นะทรง balance แต่ว่าทำไมผมรู้สึกว่าจับขวาแล้วมันมันกระชับกว่าผมจับซ้ายให้ดู เออ น่าจะจับขวากระชับนะครับ เป็นทรง balance นั่นแหละอาจจะเป็นทรง balance นั่นแหละครับ เออ โอเค เดี๋ยววางไว้ตัวนี้ก่อน มีพอร์ตสายชาร์จให้ด้วยนะครับผม เป็น Type C นะครับ Type C คือยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะ แล้วก็มีเหมือนกับตัวอะไรสัญญาณสัญญาณสักอย่าง เฮ้ย ดูดิ สายดีมากเลยอะสายดีกับที่ชาร์จโทรศัพท์ผมอีก เป็นแบบผ้านะครับ นี่ให้ดูเลยนะ เป็น เป็นพอร์ต สองจุดศูนย์ นะครับ อ่ะ สองจุดศูนย์ นะ Type C นะครับ Type C อ่า Type C นะ มีอะไรอีกไหม ดูดิกล่องเขาผมชอบ FANTECH ตรงที่ว่า กล่องเขาเนี่ยสวยทุกอันเลยนะ เมื่อคลิปที่แล้วผมให้รีวิวเมาส์ไปดูครับว่าสวยแค่ไหน อ่าอันนี้ก็ปกตินะ ผมมี อ่ามี feet feet มาให้ด้วยนะ ผมมี feet เมาส์มาให้เปลี่ยนนะครับ ใช้ไปนานๆก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็มี warranty card แล้วก็มี manual นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วนะ ผมชอบของ FANTECH มากเลยอ่ะ คือคือจริงๆแล้วผมก็ใช้ FANTECH มาเยอะนะครับ ใครที่จะอ่าบริษัท FANTECH เห็นก็อาจจะติดต่อสปอนเซอร์ผมได้ก็ก็มาเลยครับผม <laughs> ก็มาเลยครับ อ่าอันนี้ก็บอกไปแล้วนะเอ้ยมีนี่ด้วยที่ที่รวบสายนะครับ ที่รวบสายด้วย อันนี้ก็เป็นตัวเมาส์นะครับ มีตัวเมาส์ตัวเมาส์เลย เดี๋ยวจะไปคร่าวๆหน่อยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวผมขอวางเมาส์ไว้ตัวนี้เลย เมาส์ตัวนี้นะผมอ่าสามารถปรับ อาร์ จี บี ได้ หนึ่งจุดหกแปด ล้านสีนะก็คือปรับได้ทุกสีนั่นแหละ ใช้ wireless เนี่ยได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะผม น้ำหนักเบาเพียง แปดสิบสาม กรัม เออ เบาจริง เบาจริง แต่ในกล่องเขียนว่า กล่องอยู่ไหน แต่ในกล่องเขียนว่า สี่สิบ อันนี้น่าจะเป็น Dual Model อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ พอดีผม โง่อังกฤษนะครับ อ่า อ่า แล้วก็นะผมปรับ ดี พี ไอ สูงสุดได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ดี พี ไอ นะ โอ้โห ใครเล่นถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปะผมเล่นไม่ถึง ผมเล่นแค่ประมาณแปดร้อย เออประมาณแปดร้อยนะผม แล้วก็สามารถ อ่า ตั้งปุ่มได้นะคือปุ่ม macro นั่นแหละ คือสามารถตั้งปุ่ม macro ได้ แล้วก็มี driver ให้โหลดนะ สามารถไปปรับแต่งสีได้ สามารถไปปรับอะไรได้ทุกอย่างเลยนะ อืม แล้วก็รองรับการคลิกได้ที่ ห้าสิบ ล้านครั้งนะ ใครใช้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งบ้างครับ เออ อาจจะใช้หลายๆปีเนี่ย ใช้ได้แน่นอนนะสำหรับ ห้าสิบ ล้านครั้ง คือสเปคที่ผมอ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งสเปคที่ท่านผู้ชมอยากอ่านเนี่ยไว้ข้างล่างเลยนะครับ แบตเนี่ยเขาบอกว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ อ่า ใช้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงเลยนะ อืม เจ็ดสิบ ชั่วโมงเลยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แล้วเขาบอกว่าไอ้เมาส์ตัวเนี้ย ถ้าเราวางไว้เฉยๆอ่ะ มันก็จะไม่ใช้งานนะครับ มันจะไม่ใช้งาน ถ้าเราวางไว้เฉยปุ๊บ มันจะไม่ใช้งานอะไร อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามีไฟตรงไหนบ้างนะ ปึ๊บ ไฟตรงนี้ มีไฟตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่า อะไรต้องไปเสียบที่กับคอมพิวเตอร์ก่อนถึงจะมีนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่คอมพิวเตอร์ผมเลย โอเค บ๊ายบายครับ โอเคนะผมตอนนี้เราตัดภาพมาที่อยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์ผมนะ อันนี้คือเป็นโปรแกรมนะผมเป็น driver ของทางเจ้าตัวเมาส์เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ในข้างล่าง หรือถ้าผมไม่ทิ้งก็ลองไปหาโหลดกันดูนะผม เราสามารถปรับอันนี้ก็คืออ่า เหมือนจะปรับปุ่มได้นะว่าปุ่มคลิกนี้ได้เป็นปุ่มไหนเราปรับได้หมดนะผม แล้วก็ตรงนี้จะโชว์เป็นแบบว่าแบตเตอรี่ของเจ้าตัวเมาส์นะครับนี่เห็นไหม กล้องมันบางหรือเปล่าอ่าเห็นไหมตรงนี้นะผมจะเป็นโชว์แบตเตอรี่ของเมาส์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมถ้าใครอยากให้มันแบบว่าลดอ่าการใช้แบตเตอรี่เนี่ยท่านผู้ชมเห็นเห็นตรงนี้ไหม เห็นปุ่มตรงตรงนี้ไหมครับ เนี่ยตรงนิ้วเนี่ยตรงนิ้วผมเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้นมาเนี่ย มันจะลดพลังงานนะผมพลังงานอ่าแบตเตอรี่เพราะว่ามันจะปิดไฟตรงนี้ ข้างหลังนี้มันจะปิดไฟข้างหลังนี้ออกนะผมถ้าเราเปิดเนี่ย ไฟมันจะโชว์นะผมแต่ว่านี่เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ไฟมันโชว์อ่านี่ไฟมันจะโชว์นะผมอันนี้คือสีนี่คือเราสามารถไป custom เองได้นะครับไม่ใช่มันจะไม่ใช่สีแดงแบบนี้นะจริงๆจะเป็นสีรุ้งเลยแต่ว่าผม custom ของผมเองเป็นแค่สีเดียวนะครับอ่าต่อไปนะผมอ่ะถ้าอยากจะใช้ไฟก็อ่ะสีไฟไปแต่ส่วนตัวเล่นก็ไม่ค่อยไม่ได้จะมองเมาส์สักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ใช้มือจับเมาส์แล้วก็มองเห็นไฟแล้วเห็นปะเนี่ยแล้วก็ปิดไปเป็นแบบนี้ก็ได้อืมเป็นแบบโหมดประหยัดเมาส์อะไรเงี้ยแต่มันจะเลื่อนยากนิดนึงนะครับถ้าจะปิดก็หันตรงนี้เอาเอาปุ่มตัวเนี้ยให้มันอยู่ตรงกลางคำว่า off เห็นไหมอ่าแค่นั้นเองนะ โอเคต่อมาที่หน้า Advanced นะผมอันนี้ก็คือสีนะผมเป็นสี อ่าสีบอกค่า ดี พี ไอ เมาส์นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ค่อยเชี่ยวเรื่อง ดี พี ไอ แล้วเท่าไหร่ผมเล่นแค่ แปดร้อย พันสอง ประมาณนี้แค่นี้นะผมอันนี้คือการตั้ง macro นะส่วนตัวไม่ได้ตั้ง macro นะอ่าตั้ง macro สำหรับคนที่เล่นเกมแบบ shooting หรือเกมอะไรก็ตั้งเอานะผมเป็น macro นะส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะแล้วก็ lighting ก็คือโหมดสีฟ้าอ่าโหมดสีโหมดสีฟ้าโหมดสีนะครับนี่เห็นไหมอ่าโหมดสีนะครับ สามารถเลือกได้หลายสีมากนะเออนี่ เลือกหลายสีเลยอันนี้คือผมปรับเป็นสีม่วงอ่ะสมมติผมปรับเป็นสีม่วงผมกด apply อ่าแล้วก็กดแป๊บนึง ปึ๊บนี่เป็นสีม่วงแล้วเห็นไหม เออถ้าอยากจะเอาสีรุ้งทำไง เอาสีรุ้งใช่ไหมเอา streaming อ่ะเดี๋ยวผมเป็นโปรไฟล์หนึ่งกันนะ โปรไฟล์หนึ่งผม save เป็นสีแดงเหรอ เลื่อนดูโปรไฟล์ตัวเองครับว่าผม save เป็นสีอะไรไว้ อ่านี่ได้เป็นสีรุ้งอ่านี่เป็นสีรุ้งแล้วเห็นไหม เห็นไหมเป็นสีรุ้งแล้วอ่ะมันไม่โชว์วะเมื่อกี้เมื่อกี้ยังโชว์อยู่เลย มันไม่โชว์วะ แต่เมื่อกี้มันเป็นสีรุ้งแล้วนะเมื่อกี้เป็นสีรุ้งแล้วนี่นี่เออนี่เป็นสีรุ้งแล้วเห็นไหม อ่าก็สวยนะสวยนะแล้วก็การจับเจ้าตัวเมาส์เนี่ยอันนี้คือเป็นเว็บแคมผมนะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยการจับเจ้าตัวเมาส์ตัวเนี้ยมันสามารถจับได้หลายวิธีมากนะผมจับแบบอ่าเต็มไม้เต็มมือหรือว่าจับแบบจิกก็ได้หรือจับแบบว่า แบบไหนแบบนิ้วนี้นิ้วขึ้นนี่มันจับได้หมดนะครับใครที่ชอบจับแบบ เต็มไม้เต็มมือนี่ผมว่าเมาส์ตัวนี้มันก็เหมาะนะครับเหมาะมากเลย นะ โอเคก็ประมาณนี้ผมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะจะไม่ต้องสนใจขอลาก่อนผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ